สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโม้ให้ฟังนะครับประจำสัปดาห์ที่สามในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับก่อนจะไปพูดคุยข่าวในสัปดาห์นี้นะครับแลกเปลี่ยนความเห็นกันก่อนเลยดีกว่านะครับในใต้คอมเมนต์นี้นะครับว่าวันวาเลนไทน์น้องๆพาแฟนไปเที่ยวไหนกันมาบ้างแม่มีเหตุการณ์เซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าที่เป็นน่ารักน่ารักนะครับส่วนใครที่ไม่ได้มีแฟนนะครับทำอะไรกันในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามาแลกเปลี่ยนความเห็นกันหน่อยนะครับแน่นอนครับรายการโม้ให้ฟังของเรานะครับจะพูดคุยเกี่ยวกับข่าวสาร e-sport รอบโลกนั่นเองนะครับและสัปดาห์นี้ยังคงแน่นเอียดเหมือนเดิมเลยนะครับยังไงก่อนจะไปดูข่าวในวันนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand กันด้วยนะครับดังต่อไปนี้เลยครับไปดูที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะท่านผู้ชมครับสำหรับ Valorant นะฮะสำหรับ VCT Kickoff ของทั้งสี่โซนเราได้ทีมไป Master Santiago ที่ประเทศชิลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มในวันศุกร์กันก่อนเลยนะครับเป็นการชิงสายบนนะครับในโซนของ pacific นะครับโดยสองทีมนะครับที่มาแย่งตั๋ว Master San Diego เป็นใบแรกในโซน pacific เนี่ยเป็นทาง Nongshim Red Force ครับเจอกับ อาร์ อาร์ คิว นั่นเองครับเปิดมาในเกมแรกนะครับ อาร์ อาร์ คิว ใช้ลูกเก่านะครับ comeback กลับมาเอาชนะ Nongshim Red Force ไปได้ในแผนที่ Corrode ครับด้วยสกอร์ สิบสี่ต่อ สิบสอง แม่แผนที่แรกก็ overtime กันซะแล้วนะครับ อาร์ อาร์ คิว ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เกมครับต่อมาในฝั่ง Nongshim Red Force ครับในแผนที่ที่สองครับที่เหมือนเครื่องจะเริ่มติดแล้วนะไล่ถล่ม อาร์ อาร์ คิว ไปในแผนที่ Bind ครับ สิบสามต่อแปด ครับและต่อเนื่องในแผนที่ Haven ครับ สิบสามต่อห้า พลิกแซงขึ้นนำ อาร์ อาร์ คิว ไปที่ สองต่อหนึ่ง เกมนั่นเองครับและเหลือแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับพวกเขาจะไปลุย Master San Diego เป็นครั้งแรกครับหลังจากทีมนี้มาจาก Ascension สอง ปีติดนะแต่ อาร์ คิว นะครับ Valorant ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วครับไล่ขึ้นมานะครับแต่ว่าโชว์ลูกฮึดนะเบียดเอาชนะ Nongshim Red Force ไปในแผนที่ Abyss ด้วยสกอร์ สิบสามต่อ สิบเอ็ด ตามตีเสมอ สองต่อสอง เกมได้สำเร็จครับและต้องไปตัดสินใน Breeze ที่เป็นการตัดสินนัดสุดท้ายแผนที่สุดท้ายของ Nongshim Red Force กับ อาร์ อาร์ คิว ครับที่ต้องบอกครับ Nongshim Red Force เนี่ยครึ่งแรกนะฮะออกนำไปก่อนค่อนข้างสูสีครับ สิบเอ็ดหนึ่ง โอ้โหตายแล้วมึงจองตั๋วแล้วแหละถ้าจบครึ่งแรกอ่ะแล้วก็ปิดเกมไปด้วยสกอร์ สิบสามต่อเจ็ด นะเว้ยเฮ้ยท่านผู้ชมคือ อาร์ คิว แกก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับทำให้ Nongshim Red Force ครับ พังอาจคว้าตั๋ว Master San Diego ใบแรกของ pacific ไปครองได้สำเร็จครับส่ง อาร์ คิว ลงมาสู่สายกลางครับต่อมากันบ้างดีกว่านะครับเป็นวันเสาร์ครับศึกชิงตั๋วใบที่สองครับโดยเป็นการเจอกันระหว่าง T1 ครับปะทะกับ อาร์ อาร์ คิว ที่เพิ่งแพ้มาแบบหมาดๆเลยนะและดูเหมือน อาร์ คิว ครับจะสูญเสียความมั่นใจไปพอสมควรเลยครับหลังโดน T1 เนี่ยกดเละฮะออกนำไปก่อน สองต่อศูนย์ แผนที่ด้วยสกอร์ สิบสามต่อเจ็ด ใน Pearl และ สิบสามต่อสอง ใน Breeze ก่อนที่ Abyss ทาง อาร์ คิว จะเริ่มคืนฟอร์มกลับมานะครับจนลาก T1 ไปสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษแต่สุดท้ายฮะ T1 ครับก็โชว์ช็อตคลัตช์สวยๆจากสแต็กและอีกหลายๆคนนะครับหลายๆครั้งมากๆจนสามารถพลิกกลับมาเอาชนะ สิบเก้าต่อสิบเจ็ด ครับปิดเกมคว้าตั๋ว Master San Diego ไปครองเป็นใบที่สองฮะสำหรับ T1 และส่ง อาร์ คิว ไปสู่สายล่างครับ และสุดท้ายครับก็มาถึงวันอาทิตย์คือเมื่อวานนี้นะครับชิงตั๋วใบสุดท้ายของโซน pacific ครับระหว่าง Paper Rex ครับปะทะกับ อาร์ อาร์ คิว ที่ผิดหวังมาแล้ว สอง ครั้งด้วยกันแม่ในในฟุตบอลมีแต่มิเชลบัลลักนะสาม สามรองแชมป์ <coughs> เดี๋ยวเจอ อาร์ อาร์ คิว ผม เปิดเกมมาที่เฮเว่นนะครับเป็น Paper Rex ครับเล่นเกมบุกได้อย่างดุดันเอาชนะ อาร์ คิว ไปสกอร์ สิบสามต่อแปด ออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ลางเริ่มมา ต่อมาในแผนที่ Corrode ครับเป็น อาร์ คิว ที่ได้เจมส์กินครับเล่นแชมเบอร์นะครับเก็บ kill ไปถึง ยี่สิบสี่ kill พาต้นสังกัดเอาชนะ Paper Rex ไป สิบสามต่อสิบ และตามตีเสมอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง แผนที่ได้สำเร็จครับอ่าเริ่มติดเครื่องเริ่มติดเครื่อง แต่สุดท้ายครับ <coughs> Paper Rex ครับใช้ความคมบวกความนิ่งที่มีมากกว่านะครับสามารถเอาชนะ อาร์ คิว เนี่ยไป สอง แผนที่รวดเลยครับ สิบสามต่อสิบ ใน Breeze และ สิบสามต่อสิบ ใน Pearl ครับโดยเฉพาะ win สุดท้ายใน Pearl นะครับเจสันซูซานโตครับหรือน้องเจสันของเรานี่แหละมัน ace ฮะมันเก็บ ห้า ใน win สุดท้ายถึงขั้นลุกขึ้นมานี่กระโดดหยงแหยงเลยนะครับทำให้พวกเขานะครับ Paper Rex เนี่ยคว้าตั๋วใบสุดท้ายไปลุยมาสเตอร์ซานดิเอโกในโซน pacific เป็นที่เรียบร้อยครับและส่งให้ อาร์ อาร์ คิว ผิดหวัง สาม นัดติดครับท่านผู้ชมครับซึ่ง เอ็ม วี พี ในเกมนี้ต้องยกให้ Forsaken ที่ผมพูดถึงแล้วครับยิงไปคนเดียว หนึ่งร้อยหนึ่ง kill ไอ้บ้า แถมยังมีจังหวะเก็บ ace ปิดเกมท้ายเกมด้วยนะครับที่ผมบอกไปเรียกได้ว่าเป็น key man คนสำคัญของ Paper Rex ที่ขาดไม่ได้เลยแหละครับสำหรับน้องเจสันจบลงไปแล้วสำหรับโซน pacific นะครับสามทีมที่ได้ไปถูกใจน้องๆหรือเปล่านะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะต่อมามาดูในโซนลีกจีนกันบ้างดีกว่านะครับเขาคัดเหลืออีกแค่หนึ่งทีมเท่านั้นนะครับสำหรับตั๋วใบสุดท้ายครับเป็นการปะทะกันระหว่าง อี ดี จี Edward Gaming ครับมาเจอกับ Bilibili Gaming นะครับที่ลงมาจากสายกลางครับซึ่งเกมนี้ครับเริ่มมาเป็น Bilibili Gaming ที่โชว์ฟอร์มโหดออกนำไปก่อนในแผนที่ Pearl ด้วยสกอร์ สิบสามต่อเก้า ครับแต่สุดท้ายครับเป็นอดีตแชมป์โลก Edward Gaming ครับที่ระเบิดพลังไล่ถล่มรวดเดียวสามแผนที่รวดครับด้วยสกอร์ สิบสามต่อสิบ ใน Haven สิบสามต่อสิบ ใน Abyss และ สิบสามต่อหก ใน Split ครับทำให้ Edward Gaming คว้าตั๋ว Masters San Diego ใบสุดท้ายในโซนจีนเนี่ยส่วน เอ็ม วี พี ในเกมนี้ต้องยกให้กับคังคังที่เก็บ kill ไปถึง แปดสิบเก้า kill เลยทีเดียวนะครับแหม เอ็ม วี พี มันกลับมาเป็นคนสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นเจสันหรือคังคังจบลงไปนะครับสำหรับโซนลีกจีนได้ครบกันแล้วเนอะไปต่อในโซน อี เอ็ม อี เอ กันบ้างนะครับหรือโซนยุโรปครับเริ่มจากรอบชิงสายบนในวันศุกร์ครับโดยเป็นการเจอกันระหว่างสองม้ามืดอย่าง Gentle Mates ปะทะกับ บี บี แอล eSport ที่ยังคงไร้พ่ายด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเกมเปิดมา Gentle Mates ได้มาทีนครับยิงไป ยี่สิบสาม ตัวนะครับพาทีมออกนำ บี บี แอล eSport ไปก่อนที่ Haven สิบสามต่อ สิบเอ็ด ครับ ก่อนที่ บี บี แอล eSport เนี่ยจะรวมพลังเบียดเอาชนะ Gentle Mates ไปได้ สอง แผนที่รวดด้วยสกอร์ สิบห้าต่อ สิบสาม ใน Abyss และ สิบหกต่อ สิบสี่ ใน Pearl จนขึ้นแท่นเข้าใกล้ตัว Masters San Diego ครับ แต่สุดท้ายครับ Gentle Mates ก็ไม่ปล่อยไปง่ายๆเลยครับ ไล่ถล่ม บี บี แอล eSport ไปอย่างขาดลอยในแผนที่ Split สิบสามต่อ สี่ จนต้องไปวัดใน Corrode แผนที่สุดท้ายครับ และสุดท้ายครับลงเอยที่ บี บี แอล eSport ครับที่ปิดเกมไปด้วยสกอร์ สิบสามต่อ หก คว้าตั๋ว Masters San Diego ใบแรกของโซนยุโรปไปครอง ต้องบอกว่าเกมนี้สู้กันได้อย่างสนุกจริงๆนะครับ โดยคนที่ต้องชมนะครับคือมาทีนนะครับจาก Gentle Mates ครับ ต่อให้ทีมเขาเนี่ยจะแพ้นะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยกดไปคนเดียว หนึ่งร้อยหก kill ครับ เรียกได้ว่ายิงกันพังเลยทีเดียว แต่พังไม่พอนะฮะ เพราะแพ้ด้วย ต่อมาในศึกชิงตั๋วใบที่ สอง ในวันเสาร์กันบ้างนะครับ โดยเป็น Fnatic ครับที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงปะทะกับ Gentle Mates ครับที่พลาดตั๋วใบแรกไป โดยเกมนี้ดำเนินไปอย่างดุเดือดเลยครับ โดยเป็น Fnatic ครับที่ออกนำไปก่อน สองต่อ ศูนย์ แผนที่ด้วยสกอร์ สิบสามต่อ สิบ ใน Abyss และ สิบหกต่อ สิบสี่ ใน Corrode แต่แล้วท่านผู้ชมเอ้ย ก่อนที่เป็น Gentle Mates นะครับที่โชว์ลูกฮึดทีเดียว สาม เกมรวดครับ ด้วยสกอร์ สิบสามต่อ หก ใน Split สิบสี่ต่อ สิบสอง ใน Bind และ สิบสี่ต่อ สิบสอง ใน Haven ทำให้ Gentle Mates ครับพลิกคว้าตั๋ว Masters San Diego ใบที่ สอง ไปครองครับ โดย เอ็ม วี พี ในเกมนี้ต้องยกให้กับมาทีนคนดีคนเดิมฟังดีๆนะครับท่านผู้ชมฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก kill ครับ จนสร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้เล่นที่เก็บ kill ใน บี โอ ห้า หรือ Best of Five เนี่ยได้เยอะที่สุดในการแข่งขัน วี ซี ที ต้องบอกเลยครับมาทีนและ Gentle Mates เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองสำหรับ Masters San Diego มากๆ และ Fnatic ฝันร้ายสุดๆ ลงสู่สายล่างครับ และก็มาถึงศึกชิงตั๋วใบสุดท้ายของโซนยุโรปครับ โดยเป็นทางทีม Liquid ปะทะกับ Fnatic ที่เพิ่งผิดหวังมาจากสายกลางแบบช็อกนะครับ โดยเกมนี้เป็นทางทีม Liquid ออกสตาร์ทได้ดีกว่าออกนำ Fnatic ไปก่อนในแผนที่ Corrode สิบสามต่อ หก ออกนำไป หนึ่งต่อ ศูนย์ ตัดมาในแผนที่ Bind ครับ ทีม Liquid ครับก็ยังทำได้ดีกว่า โดยมีเกมบุกที่ดุดันจนเอาชนะไป สิบสามต่อ สิบ จนออกนำไป สองต่อ ศูนย์ แผนที่ พร้อมขึ้นแท่นเตรียมไป Masters San Diego ครับ มาดูในแผนที่ที่ สาม กันต่อนะครับ Abyss ครับ ทาง Fnatic เนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นนะครับ จนออกนำไปก่อน สิบสองต่อ สิบ ตอนผมเปิดดูเมื่อคืนนี้ชนะแล้วมันไล่มาแน่ๆ แต่ที่ไหนได้ แทนที่พวกเขาจะปิดแผนที่นี้นะครับ แล้วไปลุ้นต่อในแผนที่ต่อไปแต่สุดท้ายครับทีม Liquid ครับดับความหวังลงครับ ไล่กลับมาตีเสมอ สิบสองต่อ สิบสอง และปิดเกมไปด้วยสกอร์ สิบแปดต่อ สิบหก ในช่วง overtime นะครับทำให้ทีมม้าน้ำหรือทีม Liquid คว้าตั๋วใบสุดท้ายไป Masters San Diego ของโซนยุโรปไปครองได้สำเร็จครับ ซึ่งเกมนี้ Fnatic ครับสภาพจิตใจดูไม่ดีเอาซะเลยนะครับ โดยเฉพาะพี่ใหญ่อย่างโบสเตอร์ครับที่ดูเครียดมากๆ ผิดจากปกตินะครับที่คอยลุกขึ้นมาเต้นเพื่อสร้างสีสันและลดความกดดันภายในทีมนะครับก็คงต้องเครียดแหละครับเพราะแพ้มาแบบช็อกตั้งแต่สายกลางแล้วลงมาสายล่างก็ช็อกอีกครับ นี่แหละครับคือ สาม ทีมที่ได้ไป Masters San Diego ในโซนยุโรปนะครับ ไปดูโซนสุดท้ายในโซนอเมริกากันบ้างนะครับ เริ่มจากศึกชิงตั๋วใบแรกนะครับ เป็นศึกบราซิลดาร์บี้แมตช์ครับ เพราะทั้งสองทีมเป็นสัญชาติบราซิลด้วยกันทั้งคู่นะครับ ทีมแรก Made in Brazil ครับ ทีมที่สอง Furia ครับ เปิดมาครับ Made in Brazil โชว์เกมบุกที่แข็งแกร่งมากๆ จนออกนำ Furia ไปก่อนในแผนที่ Bind ครับ สิบสามต่อแปด ก่อนที่ทาง Furia เนี่ยจะเร่งฟอร์มจนแซงพลิกชนะ Made in Brazil ไป สอง แผนที่รวดนะครับ ด้วยสกอร์ สิบสามต่อแปด ใน Abyss และ สิบสามต่อสิบเอ็ด ใน Haven นะครับ ก็ขึ้นนำมาที่ สองต่อหนึ่ง แผนที่เฉยเลยนะครับ และขึ้นแท่นที่จะไป Masters San Diego ก่อนเลยครับ แต่ช้าก่อนครับ Made in Brazil ก็ไม่ยอมง่ายๆครับ ตามตีเสมอเป็น สองต่อสอง แผนที่หลังไล่ถล่ม Furia ไปอย่างขาดลอย สิบสามต่อสอง ในด่าน Breeze ครับ สุดท้ายต้องมาตัดสินในแผนที่ Split นะครับ และสุดท้าย Furia ครับ เหนือกว่าจริงๆครับเอาชนะไปได้ สิบสามต่อแปด ทำให้พวกเขาเนี่ยคว้าตั๋ว Masters San Diego ไปครองเป็นทีมแรกในโซนอเมริกาครับ ต่อมาในวันอาทิตย์กันบ้างครับ ศึกชิงตั๋วใบที่ สอง ระหว่าง จี ทู eSport โคจรมาเจอกับ Made in Brazil ที่เพิ่งผิดหวังมาจากสายบนนะครับ โดยเกมนี้หลายๆคนคงคิดว่าทั้งสองทีมคงสู้อย่างสูสีแน่นอนใช่ไหมล่ะ แต่มันกลับไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ จบเร็วเกินคาดครับ หลัง จี ทู eSport ครับเป็นฝ่ายไล่ถล่ม Made in Brazil อยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ เมามาสุดๆจนเอาชนะไป สามต่อศูนย์ แผนที่ด้วยสกอร์ สิบสามต่อหก ใน Breeze สิบสามต่อสี่ ใน Haven และ สิบสามต่อเจ็ด ใน Corrode ทำให้ตั๋วใบที่สองของอเมริกาเป็นของ จี ทู eSport ครับ และปิดท้ายด้วยศึกชิงตั๋วใบสุดท้ายของโซนอเมริกาในช่วงเช้ามืดวันนี้ครับ โดยเป็นแมตช์ระหว่างอดีตแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วนะครับ เอ็น อาร์ จี ครับปะทะกับ Made in Brazil ของ Aspas ที่พลาดตั๋วมาแล้ว สอง ครั้งด้วยกันนะครับ โดยเริ่มเกมครับ Made in Brazil เนี่ยฟอร์มดุสุดๆนะครับ ออกนำ เอ็น อาร์ จี ไปก่อนใน Bind สิบสามต่อเก้า และ สิบสามต่อห้า ใน Corrode เฮ้ย ทำให้ Made in Brazil เนี่ยขึ้นแท่น สองต่อศูนย์ เกมครับ แต่หลังจากนั้นครับ เหมือนหนังคนละม้วนครับ เป็น เอ็น อาร์ จี ที่โชว์ฟอร์มสมกับเป็นอดีตแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้ว ตีคืนกลับมารวดเดียว สอง แผนที่รวดครับ ด้วยสกอร์ สิบสามต่อสิบ ใน Split สิบสามต่อสี่ ใน Abyss จนต้องไปดวลใน Haven และก็เป็น เอ็น อาร์ จี ครับ ที่เล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นออกนำไปก่อนในครึ่งเวลาแรก สิบเอ็ดต่อหนึ่ง ครับ ก่อนที่จะปิดเกมเอาชนะ Made in Brazil ไป สิบสามต่อห้า ทำให้ เอ็น อาร์ จี เนี่ยแซงปาดหน้าคว้าตั๋ว Masters San Diego ไปครองได้สำเร็จนั่นเองนะครับ และนี่คือสรุปทีมที่ได้ไป Masters San Diego แบบเรียงสล็อตด้วยนะครับ โซน pacific บ้านเรานะครับ Nongshim RedForce T1 Paper Rex ครับ จากโซนจีนครับ All Gamer เอ็กซ์ แอล จี Esport Edward Gaming จากโซน อี เอ็ม อี เอ หรือโซนยุโรป บี บี แอล Esport Gentlemates และ Team Liquid โซนอเมริกา Furia จี ทู Esport และ เอ็น อาร์ จี ครับ โดย Master San Diego จะเริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ทีมไหนจะคว้าแชมป์ไปครองมารับชมไปพร้อมกันนะครับ แต่รู้สึกจะจับฉลากแล้วนี่ นะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาอีกแล้วนะฮะ ขวัญใจมหาชน Paper Rex ปะทะกับทีม เฮ้ย จี ทู มาดูข่าวต่อมากันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมสำหรับผลการแข่งขัน Challenger Thailand Regional Split หนึ่ง ครับ เริ่มกันในวันจันทร์ที่ผ่านมากับการแข่งขันทางด้านสายบนคู่แรก ห้าห้าห้า ไม่ได้หัวเราะแต่เป็นชื่อทีม ได้ดอฟฟี่ครับยิงไปคนเดียว สี่สิบสาม kill พาต้นสังกัดเอาชนะทีม เอ็น เค ที ไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่พร้อมผ่านเข้าสู่รอบชิงสายบนได้สำเร็จนะครับ คู่ที่สองนะครับ Sharper Esport ครับฟอร์มยังคงร้อนแรงนะครับได้อภิญญากดไป สี่สิบ kill ครับพา Sharper Esport เนี่ยเอาชนะ แซด สิบเอ็ด ไปได้ สองต่อศูนย์ แผนที่ครับทำให้พวกเขาผ่านเข้าไปเจอกับทีม ห้าห้าห้า ในรอบชิงสายบนนัดถัดไปนั่นเอง ต่อมาในวันอังคารครับท่านผู้ชมครับกับการแข่งขันสายล่างนะครับคู่แรกครับเอกกอร์ครับโหดต่อเนื่องจริงๆครับเอาชนะ แซด สิบเอ็ด ไปอย่างขาดลอย สองต่อศูนย์ แผนที่ส่งให้ แซด สิบเอ็ด เนี่ยตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยครับคู่ที่สองครับทีม เอ็น เค ที ครับยังได้ไปต่อครับปิดเกมเอาชนะออนไฟไปอย่างไม่ยากเย็นนักนะครับสองต่อศูนย์แผนที่โดยเกมนี้ต้องชมภูมิวันเลิฟครับและพอตเตอร์ยิงกันไปคนละ สามสิบแปด kill นั่นเองก็ครบหมดแล้วนะสำหรับผลการแข่งขันในสัปดาห์ที่สองนะครับหลังจากนี้ครับมาต่อกันในสัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วครับเราจะได้ทราบแล้วนะครับว่าสองทีมที่จะเป็นตัวแทนจากประเทศไทยไปแข่งขัน Challenger สี่ Split หนึ่ง จะเป็นใครครับรอติดตามสัปดาห์นี้รู้ผลแน่นอน ข่าวต่อมากันบ้างดีกว่านะครับ pubg ครับสำหรับ pubg ประกาศ Global Partner Team สองพันยี่สิบหก ครับเปิดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Global Partner Team นะครับในปี สองพันยี่สิบหก นะครับในแต่ละปีนะครับหลายๆทีมที่เป็นสังกัด eSport เฝ้ารอเรื่องนี้มากๆนะครับเพราะ Global Partner Team ของ pubg เนี่ยได้สิทธิพิเศษเยอะมากๆนะครับต้องบอกนะครับในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับแฟนๆ pubg นะครับต้องบอกว่าตั้งตารอคอยเลยครับซึ่งปีนี้พิเศษกว่าปีอื่นๆครับเพราะมีทีมไทยอย่าง E Arena และแชมป์โลกอย่าง Full Sense ติดเป็นหนึ่งใน สิบสอง ทีมด้วยนะครับซึ่งจะได้สิทธิพิเศษเข้าร่วมการแข่งขัน พี จี เอส ทุกซีรีส์ครับรวมทั้งหมด สิบสอง ซีรีส์มึงเอ้ยบินกันป่าเถื่อนจัดๆและไปทั้งปีนะฮะและยังมี skin Team Edition แบบ Exclusive อีกด้วยครับทีนี้เรามาดูรายชื่อ Global Partner Team ในปี สองพันยี่สิบหก ทั้งหมด สิบสอง ทีมกันหน่อยนะครับ Full Sense จากประเทศไทยครับ E Arena จากประเทศไทย สิบเจ็ด Gaming จากจีนครับ โฟร์ เอ เอ็ม จากจีน Anyone Legend จากจีน ดี เอ็น Super จากเกาหลีใต้ Gen.G จากเกาหลีใต้ นาตัสวินเซียครับแพทริโชโรสครับจากจีน ทีม Falcon ครับจากไหนวะเนี่ยซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะ ทวิตเตอร์ไมล์ฮะซาอุดิอาระเบียฮะ เวอร์ตัสโปรครับรัสเซียครับสุดท้ายนะครับการที่มีสองทีมไทยเป็น Global Partner Team นะครับก็นับเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเราจะได้เห็นสังกัดประเทศไทยเนี่ยไปในเวทีระดับโลกมากขึ้นและไม่แน่นะครับเราอาจได้เห็นทีมไทยคว้าแชมป์ระดับโลกอีกครั้งก็เป็นได้ในปีนี้อาจจะเป็น พี จี เอส หรืออาจจะเป็น พี จี ซี เลยก็ว่าได้นะครับข่าวต่อมาครับมาน้อยแต่มานะ Rainbow Six Six Invitational สองพันยี่สิบหก ครับ ปิดฉากลงไปที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขัน Six Invitational สองพันยี่สิบหก นะครับ กับเกม Rainbow Six หรือศึกชิงแชมป์โลกของเกมนั่นแหละครับ ที่ถูกจัดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั่นเอง โดยคู่ชิงแชมป์นะครับ เป็นทาง FaZe Clan ครับ แชมป์เก่าจากบราซิลปะทะกับทีม Secret ตัวแทนจากยุโรปครับ ซึ่งเกมนี้ดำเนินไปอย่างสนุกนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยต่างงัดทุกอย่างออกมาสู้กันก่อนที่จะเป็น FaZe Clan ครับที่สามารถเอาชนะทีม Secret ไปได้ สามต่อหนึ่ง แผนที่ผงาดคว้าแชมป์โลก Rainbow Six นะครับมาครองได้สำเร็จเป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วแหละครับ พร้อมรับเงินรางวัลไปฟังดีๆ มาน้อยแต่มานะ หนึ่ง ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านบาทไปครองได้สำเร็จ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยม เอ็ม วี พี ในทัวร์นาเมนต์นี้ตกเป็นของแฮนดี้ครับ จากทีม FaZe Clan นะครับ ที่คว้ารางวัลนี้เป็นปีที่ สอง ติดต่อกันแล้วครับ ต้องบอกว่าเขาเป็น key man คนสำคัญที่พาทีมคว้าแชมป์จริง ๆ แล้วแหละครับก็นับเป็นหนึ่งการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ของวงการ e-sport มาก ๆ ครับสำหรับ Rainbow Six Tournament นี้นะครับ หลังจากนี้ครับศึกชิงแชมป์โลกครั้งต่อไป FaZe Clan จะทำได้อีกไหม ถ้าทำได้จะเป็น triple แชมป์นะเออหวังว่าคงจะได้อีกนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมอื่นๆนะฮะให้มันพุ่งแรงขึ้นมาแซง FaZe Clan ให้ได้ครับ ต่อมากันบ้างดีกว่ามาดู rov นะครับสำหรับผลการแข่งขัน rov Pro League Summer Week ที่ สาม ครับ คู่แรกครับท่านผู้ชมครับ สั่นสะเทือนวงการครับ น้องใหม่ก็อตจิเช็คครับ สร้างเซอร์ไพรส์คว้าแต้มแรกได้สำเร็จ หลังเอาชนะสังกัดขวัญใจมหาชนอย่าง bacon ไทม์ไป สามต่อศูนย์ เกม ต้องบอกว่าฟอร์มของ bacon ไทม์เนี่ยตอนนี้ดูน่าเป็นห่วงจริงๆนะครับ คู่ที่ สอง ครับเทน่าซิตี้ครับฟอร์มแจ่มต่อเนื่องแล้วครับ เอาชนะไฮดราไป สามต่อหนึ่ง เกมทำให้พวกเขาเดินหน้าคว้าชัยได้ สาม เกมติดต่อกันแล้วนะครับ พร้อมรั้งอันดับที่ สี่ ของตารางได้สำเร็จ ต่อมาในวันศุกร์กันบ้างครับ คู่แรกก็จิเช็คฟอร์มแรงต่อเนื่องไว้เฮ้ย คว้าชัย สอง แมตช์ติดหลังเอาชนะ E Arena ไป สามต่อสอง เกม ต้องบอกว่าน้องใหม่ทีมนี้เริ่มจูนกันติดแล้วฮะ คู่ที่ สอง ครับ Full Sense ครับโชว์ฟอร์มดีตามมาตรฐานครับ ปิดเกมเอาชนะ bacon ไทม์ไปได้แบบ clean clean สามเกมรวดทำให้พวกเขาคว้าชัยเป็นแมตช์ที่ ห้า ติดต่อกัน และครองหัวตารางต่อไปแบบหนาวๆเลย ต่อเนื่องในวันเสาร์นะครับ คู่แรกโซลิก esports เอาชนะเทน่าซิตี้ไปแบบสุดมันจริงๆ สามต่อหนึ่ง เกม พร้อมทำสถิติไร้พ่ายเป็นแมตช์ที่ ห้า ติดต่อกันและไล่จี้ Full Sense มาแบบ จ่อคอหอย คู่ที่ สอง ครับ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports ฟอร์มเข้มครับ เอาชนะ King of Gamer Cup ไป สามต่อศูนย์ เกมทำให้พวกเขาเนี่ยยังยึดตำแหน่งครึ่งบนของตารางต่อไปสำหรับบุรีรัมย์คู่ที่ สาม นะครับ E Arena ครับคืนฟอร์มครับสามารถเอาชนะไฮด้าไปได้ สามต่อหนึ่ง เกม พร้อมปิดจ็อบเก็บแต้มที่ สอง ทะยานขึ้นอยู่อันดับที่ หก ได้สำเร็จนั่นเอง ปิดท้ายกันในวันอาทิตย์ครับเมื่อวานนี้ครับ คู่แรกครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports มาแรงแซงทางโค้งสร้างเซอร์ไพรส์ครับสามารถเอาชนะแชมป์เก่าอย่าง Full Sense ครับไป สามต่อหนึ่ง เกมทำให้ Full Sense ครับสะกดคำว่าแพ้เป็นแล้วนะครับคู่ที่ สอง ครับไฮดราครับปลดล็อกแต้มแรกได้สำเร็จหลังดับซ่าก็จิเช็คที่เพิ่งร้อนแรง สอง นัดติดเนี่ยนะฮะไปได้ สามต่อหนึ่ง เกมครับคู่ที่ สาม ครับโซลิก esports ที่ยังไม่แพ้ใครนะตอนนี้นะครับยังคงร้อนแรงต่อเนื่องปิดเกมเอาชนะ King of Gamer Cup ไปได้ สาม เกมรวด สามต่อศูนย์ เกมทำให้โซลิก esports ยังคงครองสถิติไม่แพ้ใคร หก แมตช์ติดต่อกันแล้วครับ พร้อมทะยานขึ้นไปรั้งจ่าฝูงได้สำเร็จ ก็ครบหมดแล้วสำหรับการแข่งขันนะครับในสัปดาห์ที่ สาม หลังจากนี้มาดูกันต่อในสัปดาห์ที่ สี่ นะครับว่า Solid Esports จะยังคงทำสถิติไร้พ่ายได้ต่อไปหรือเปล่า หรือมีทีมไหนจะมาล้มพวกเขาต้องมารอดูกันนะครับ นี่แหละครับคือข่าวในช่วงแรกของรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์นี้ไปดูช่วงที่ สองสำหรับการโยกย้ายตลาดตัวนักแข่ง e-sport ดีกว่านะครับ ไปที่เกมแรกครับ pubg กันก่อนเลยนะครับ Sharper Esports เสริมทัพ สอง ผู้เล่นสุดตึงครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ Sharper Esports ได้เสริมแกร่งแล้วครับ คว้า สอง ผู้เล่นใหม่อย่างจาบี ธนวัฒน์ ที เอช ครับ และกายมินครับ อย่างเป็นทางการเพื่อเข้ามาเป็นกำลังหลักพาทีมลุยทุกทัวร์นาเมนต์ของ pubg ตลอดปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ โดย line-up ของทีม Sharper Esports มีดังต่อไปนี้นะครับ Thunder ครับ เป็น ไอ จี แอล ครับ เจไดกัปตันนะ เออร์ซ่าพัทรุยครับ ธนวัฒน์ ที เอช กายมิน และโค้ชฟารอสครับ แหมต้องบอก line-up นี่สุดตึงเลยนะครับ ต้องรอติดตามนะครับว่า Sharper Esports จะได้ไปไกลแค่ไหนในปีนี้สำหรับ pubg มาดูที่ข่าวต่อมากันบ้างดีกว่านะท่านผู้ชมครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ Mobile Legends Bang Bang นะครับ ตอนนี้เขามีการคัดเลือก Qualify เอ็ม เอส แอล Thailand อยู่ใช่ไหมท่านผู้ชมครับ แต่ว่าตอนนี้เขามีอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะ นั่นคือทัวร์นาเมนต์นี้เลยครับกายหงิด Legend Never Die ครับ เป็นทัวร์นาเมนต์สตรีมเมอร์เขาเจอกันเงินรางวัลกว่า หนึ่ง ล้านบาทครับ เปิดตัว line-up แปด ทีมนะครับ เพื่อลุยศึกกายหงิด Legend Never Die ทัวร์นาเมนต์สตรีมเมอร์ของเกม Mobile Legends Bang Bang ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับ แปด ทีมนะครับ กับอินฟลูและสตรีมเมอร์กว่า สี่สิบ ชีวิต โดยจะลงแข่งขันในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นั่นเองครับ แข่งขันกันในรูปแบบ Best of Two นะครับ สอง กลุ่มกลุ่มละ สี่ ทีม สอง ทีมที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่มจะเข้าสู่รอบ Play Off เป็นแบบ Best of Three นะครับ ส่วนรอบรองและรอบชิงชนะเลิศจะใช้รูปแบบ Best of Five นั่นเองนะครับ ทั้ง แปด ทีมตอนนี้ประกาศออกมาแล้วครับ ทีมแรกฮะ หมูสับ ทีมที่ สอง ครับ แกงไตปลารสมือแม่ กูหิวเว้ยเฮ้ย ทีมที่ สาม ครับ แก๊งคอเย็นนะ ทีมที่ สี่ ครับ หมูยอฮะ ทีมที่ ห้า ครับ ชายเสื้อส้ม ทีมที่ หก ฮะ องค์กรชุดดำคนนั้นก็มา ทีมที่ เจ็ด ครับ ห้า ตัวบาท และทีมที่ แปด ครับตำราครับ เดี๋ยวเอาหน้าตาขึ้นมาให้ดูในกราฟิกหน่อยนะครับ ว่าแต่ละคนเป็นทีมไหนกันบ้าง เห็นชื่อแล้วไม่ค่อยคุ้น นอกจากแก๊งคอเย็นนะ ก็คิดถึงพี่จีสปอตก็เลยนะครับ เอาละครับ ยังไงรอติดตามด้วยสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ครับ Mobile Legends Bang Bang กายหงิด Legend Never Die ฮะ มาดูกันที่การโยกย้ายตลาดตัวนักแข่งในเกม Mobile Legends Bang Bang กันบ้าง หมูหวานคืนสนาม กลายเป็นกระแสในวงการ Mobile Legends Bang Bang เลยแหละครับ หลัง Bacon Time ได้มีการประกาศดึง carry สุดโหดอย่างหมูหวานครับ ที่เคยวางมือไปแล้วให้กลับมาลงสนามอีกครั้ง เพื่อเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมในการลุยศึก เอ็ม เอส แอล Thailand ในช่วงเดือนเมษายนที่ถึงนี้นั่นเองครับ โดยการกลับมาของหมูหวานนะครับจะเข้ามาผนึกกำลังกับป่าตัวเก่งอย่าง B-Boss ครับ จนทำเอาแฟนคลับต่างตื่นเต้นกันยกใหญ่เลยเลยครับ หลังจากนี้ต้องมารอดูแล้วครับว่า line-up ชุดเต็มของ Bacon Time จะจัดเต็มแค่ไหนและอีก สาม คนจะเป็นใคร มารอติดตามข่าวไปด้วยกันนะครับ เอาละท่านผู้ชมครับนี่คือข่าวในช่วงที่สองนะครับการโยกย้ายตลาดตัวนักแข่ง e-sport นะครับไปดูช่วงที่สามดีกว่าสำหรับข่าวที่เป็นกระแสและเป็นกระแสมากๆในช่วงนี้เลยครับสองคู่หูซีเกมครับโดนตำรวจรวบจับเป็นที่เรียบร้อยครับหลวดลงครับหลวดลงครับล่าสุดนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตำรวจสอบสวนกลางครับได้มีการปฏิบัติการ Ghostbuster ครับปราบร่างทรงซีเกมบุกจับตัวนางสาวณภัทรนะครับหรือโตเกียวเกิร์ลครับและนายชัยโยนะครับผู้ต้องหาที่สองนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นร่างทรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังทั้งคู่พยายามโกงการแข่งขันซีเกม rov จนกลายเป็นที่อื้อฉาวไปทั่วโลกนะครับโดยย้อนกลับไปในซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม กลายเป็นที่วิจารณ์อย่างหนักหลังโตเกียวเกิร์ลถูกจับได้ว่าพยายามให้ร่างทรงเข้าไปเล่นแทนด้วยการแชร์จอใน Discord แต่สุดท้ายก็เนียนไม่พอครับโดนกรรมการจับได้คาเวทีจนทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยต้องถอนตัวจากการแข่งขันและกลายเป็นที่พูดถึงในแง่ลบทั่วโลกครับจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับได้รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาครับโดยนายชโยเนี่ยร่างทรงได้เผยว่าเขาได้ร่วมงานกับโตเกียวเกิร์ลเนี่ยมานานแล้วนะครับซึ่งทางโตเกียวเกิร์ลเนี่ยเป็นคนให้งานและช่วยเหลือเรื่องเงินมาโดยตลอดครับตอนแรกนะครับเธอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับแต่สุดท้ายก็มายอมรับสารภาพในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเพราะจำนนต่อพยานหลักฐานนั่นเองครับซึ่งในตอนนี้นะครับทั้งสองคนเนี่ยถูกนำตัวส่งให้พนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวงหกเพื่อส่งฟ้องศาลแขวงปทุมวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกำหนดให้ผู้ต้องหาทั้งสองคนนัดฟังคำพิพากษา สิบเจ็ด มีนาคมโดยอาจมีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับและนี่คือบทสรุปดราม่านะครับของคนโกงทั้งสองคนนะครับต้องบอกไม่น่ารักเลยนะครับและหวังว่าเคสนี้น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจให้เลิกโกงเลิกทำสิ่งที่ไม่ดีกันในนามทีมชาตินะครับเอาละครับยังอยู่ครับสัปดาห์นี้มันแน่ๆ Valorant Challenger Thailand Regional Split หนึ่งครับสัปดาห์สุดท้ายแล้วเริ่มจากวันศุกร์นะครับคู่แรกครับ ห้าห้า ครับปะทะกับ Sharper Esport ในรอบ Upper Final ครับคู่ที่สองครับ X God เจอกับทีม เอ็น เค ที ที่สายล่างนะครับต่อมาในวันเสาร์ครับจะเป็นการแข่งขัน Lower Final นั่นเองนะครับแล้วก็วันสุดท้ายคือวันอาทิตย์ครับจะแข่งขันในรอบ Grand Final นั่นเองแน่นอนครับเราจะเอาสองทีมจากประเทศไทยไปแข่งขันต่อใน Valorant Challenger สี่ Split หนึ่ง นั่นเองนะครับโดยทุกคนเนี่ยสามารถรับชมการแข่งขันได้ทุกช่องทางของ Valorant ทุกแพลตฟอร์มเวลา ห้าโมงสี่สิบห้า เป็นต้นไปครับ pubg ครับท่านผู้ชมครับเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับสำหรับ pubg Thailand Show Off Stage เฟสที่หนึ่งครับสัปดาห์นี้แฟน pubg ในไทยห้ามพลาดนะครับกับการแข่งขัน pubg Thailand Show Off Stage เฟสที่หนึ่งในรอบ Group Stage ที่จะคัด สิบสอง ทีมที่มีคะแนนรวมสูงสุดผ่านเข้าสู่รอบ Final Stage ต่อไปนั่นเอง โดยการแข่งขันรอบ Group Stage จะมีในวันศุกร์วันเสาร์และวันจันทร์ของอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ โดยโดดแรกเนี่ยจะเริ่ม หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถไปรับชมได้ที่ pubg Official ทุกแพลตฟอร์มเหมือนเช่นเคยครับ อ่ะ ยังอยู่เหมือนเดิมสำหรับ rov Pro League Summer Week ที่ สี่ ครับ เริ่มกันในวันพฤหัสบดีครับ คู่แรก King of Gamer Club เจอกับ Full Sense คู่ที่ สอง ครับ ก็จิเช็คเจอกับ Tenacity ต่อมาในวันศุกร์นะครับ Hydra Esport ปะทะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esport และคู่ที่สอง Solid Esport เจอกับก็จิเช็คต่อเนื่องในวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมครับ Bacon Time กับ E Arena เป็นคู่แรก ต่อมาคู่ที่สอง Tenacity ปะทะกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esport คู่ที่สามครับ King of Gamer Club โคจรมาเจอกับ Hydra Esport และสุดท้ายวันอาทิตย์ครับ คู่แรก E Arena เจอกับ Tenacity คู่ที่สอง Bacon Time เจอกับ King of Gamer Club และคู่สุดท้ายคู่ที่สาม Full Sense ปะทะกับ Solid Esport ครับส่วนเวลาในการแข่งขันนะครับ ถ้าวันไหนมี สอง คู่นะครับ ก็จะเริ่ม สี่โมงตรงครับ ส่วนวันไหนนะครับ มี สาม คู่หรือวันหยุดนะครับ จะเริ่มเที่ยงตรงเป็นต้นไปครับ โดยทุกคนเนี่ยสามารถมารับชม Facebook ได้ สอง ช่องทาง Garena อาร์ วี Tournament และ Garena อาร์ วี Thailand ครับ ส่วน YouTube เนี่ยเป็น Garena อาร์ วี Thailand นั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับว่า week นี้ week ที่สี่ Solid Esport จะยังคงรักษาสถิติได้อยู่หรือเปล่า แฮ่น่าติดตามจริงๆครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์ที่สามในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะครับก่อนจะจากกันไปครับเหมือนเคยเลยครับฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand กันด้วยนะครับแล้วก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าน้องๆเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างไม่ว่าทีมที่จะได้ไป Master San Diego ใครจะเป็นแชมป์ที่นั่นที่ประเทศชิลีมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้หรือจะเป็น อาร์ วี หรือจะเป็นเกมอื่นๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันต่อด้วยครับสำหรับรายการโม้ให้ฟังนะครับสัปดาห์หน้าจะมีข่าวอะไรบ้างฝากติดตามด้วยละกันวันนี้ตัวผมวูผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับไว้เจอใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ